สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลคลิปนี้กับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับค่ำคืนวันพุธหลังจากที่เมื่อวานบอลน้อยไปหน่อย แต่ว่าพอมาเป็นวันนี้ก็ปรากฏว่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคือวันพุธที่ 29 มกราคมเนี่ยแชมเปี้ยนลีกกลับมาเลยนะครับ ผมเลือกชัวร์ๆในใจนะ ผมเลือกเลเวอร์คูเซ่นกับดอร์ทมุนด์ดีกว่านะครับแม้ว่าซิตี้จะผมก็มั่นใจว่าชนะแต่ผมกลัวชนะไม่เยอะเอาพวกที่ยิงเยอะดีกว่าครับเลเวอร์คูเซ่นเจอกับสปาร์ตาปรากนะครับดอร์ทมุนด์หัวกลับมาครับเจอกับชัคตาร์โดเนตจะเป็น2คู่ที่เลือกวิเคราะห์วิจารณ์ในค่ำคืนนี้เพราะว่าเยอะมากนะครับในส่วนของ แชมเปี้ยนลีกคืนนี้ซิตี้ชนะแหละก็ลุ้นให้แซง เรียกว่ายิงให้มันเยอะอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ ผมยังแอบมองว่า ลิเวอร์พูลอาจจะ rotation แล้วชนะ PSV ไม่เยอะหรืออาจจะเสมอหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เสียหายสำหรับลิเวอร์พูลแต่ว่าผมว่า PSV น่าเชียร์อยู่เหมือนกันแต่ว่าอ่ะเราเลือกที่เลเวอร์กับปรากแล้วก็ดอร์ทมุนด์กับชัคเตอร์ดอนเน็ตแล้วกันนะครับทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ครับก็ฝากด้วยกับช่องนี้นะฮะกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ FM 99 รวมไปถึงในส่วนของทีมงานบอลวันนี้นะครับทั้งกูรูคุณเอกม้าขาวนะครับคุณน้องอู แม่นสกอร์หรือว่าอูอัครเทพจาก FM 99 อีกหนึ่งช่องทางหรือติดตามผ่านทางไลน์แอดกลุ่มพวกเราแล้วกันครับกับแอดไลน์แอดบอลวันนี้นะครับที่ @gm33 ครับก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ไลน์แอดบอล @gm33 ครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับเอาล่ะไปดูเลเวอร์กับปลาก่อนเลเวอร์เนี่ย เล่นในลีกกลับมาเล่นหลัง4 back four ผมว่าชาบิลองโซคิดเยอะไปนิดนึงในเกมบุนเดสนะเหตุผลเพราะว่าเขาน่าจะ ไปมองว่าทีมอื่นอ่ะมองว่าวิธีการ 3-4-3 ของเขาอ่ะมันตันแล้วแต่จริงๆมันมีทางไปมันเรียกคุณภาพผู้เล่นมันดีอ่ะนะครับแต่ว่ากลับมาแชมเปี้ยนลีกอ่ะผมยังมองว่าจะกลับมาเล่นหลัง3เหมือนเดิมเพื่อพักตัวผู้เล่นในเกมรับไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่ผู้เล่นในเกมรุกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอเล็กซ์กิลมาโดเจเรมี่ฟิมปงเป็นตัวสำรองนาธานเตล่าเป็นตัวสำรองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับประตูจะเป็นลาเดกกี้นะครับแนวรับ3คน จะเป็นฮินคาปิเย่โจนาธานทาแล้วก็มูเกเล่อาจจะพักคับโซบาไปคนหนึ่งวิงขวาเป็นฟิมปงส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นอเล็กซ์เกมาโดกลับมานะครับคู่กลางเปลี่ยนโรเบิร์ตอันดิตออกเพราะฉะนั้นอันดิตจะกลับมาเป็นตัวจริงคู่กับ อาจจะพักกันอิชาก้าได้ครับอาจจะคู่กับปาลาซิออสก็ได้แล้วก็ตัวลุกเนี่ยฟอเรนเวียต1โยนาสฮอปมันหายเจ็บกลับมา เป็นทางเลือกกับนาธานเตล่านะครับก็ได้แล้วก็หน้าเป้ามีทั้งพาทริกชีคกับวิกเตอร์โบนิเฟสที่ว่ากันว่า ฟิตพร้อมลงสนามเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นโบนิเฟสเลยก็ได้ครับเพราะว่าอาจจะลงมาเรียกแมตช์ฟิตในเกมนี้ไปเลยก็ได้ส่วนปรากเนี่ยตัวหลักๆไม่น่ามีใครนะครับตรงกลางเป็นลูคัสซาดิเล็กกับแคสเปอร์ไครีเนนรวมไปถึงทางด้านของกาซิมลาชีนะครับจะเป็น3ห้องเครื่องตรงกลางนะครับโดย เกมลุกจะเป็นทางด้านของเวลโกเบมาเนชวิชนะครับกับวิกตอร์โอลาทุนยี่ซึ่งก็ยังคนละเบอร์อยู่นะผมก็ยังมองว่าเกมนี้ไม่น่ารอดครับบุกมาเยือนที่เบอารีนาด้วยเลเวอร์คูเซ่นจะถล่มขาดนะครับลุ้นสกอร์ที่3สกอร์ที่4ได้เลยเช่นเดียวกับดอร์ทมุนด์นะครับ เปลี่ยนกุนซือเป็น U19 ชื่อชูเบิร์กก็ไม่เป็นไร ผลงานแพ้ก่อนหน้านี้ล่าสุดเสมอเบเมนยังไม่ได้เรื่องเข้าใจได้แต่คุณภาพผู้เล่นเริ่มใช้ได้ละจัดตัวเริ่มไม่ยากนะครับแนวรับก็ยังอยู่ที่คู่เซนเตอร์เยอรมันอย่างวาเดมาอันตอนกับนิโก้ชลอตเตอร์เบกตรงกลางนะครับ เอเมชาเจ็บไปก็จะเป็นปาสการโกสมาเซลซาบิเซอร์แล้วก็จูเลนบันนะครับตัวลุกก็อเดเยมี่กับไบโนคิทเทนแล้วก็หน้าเป้าเป็นเชลูกิลาซี่ยังดูดีอันตรายครับส่วนชัคตาโดเนตชุดนี้มีดานิโลซิคานนะครับจะเป็นสุดหน้าตัวเป้าเอาจริงใช้ได้นะว่าตรงกลางเนี่ยมีทางด้านของอาร์เจมบอดาเรนโกครับตัวนี้อันตรายนะแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ชุบคอฟแล้วก็ทางด้านเควินเป็น3ประสานผมว่าใช้ได้เลยนะแต่ว่าเอาละบุกมาเยือนที่ซิกนาดูนาพาร์คแล้วก็ดอร์ทมุนด์เละมานานละนะครับเกมในลีกมันเหนื่อยหน่อยเพราะฉะนั้นมาเน้นที่เกม แชมเปี้ยนลีกนี่แหละนะครับน่าจะคืนฟอร์มกลับมาได้ครับก็น่าจะเป็นดอร์ทมุนด์ที่เอาชนะได้ลุ้นสกอร์ที่2ของดอร์ทมุนด์ดีกว่าครับคลิปนี้ฝากไว้2คู่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ